เชิญท่านชี้แจงได้ครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพนะคะ คือดิฉันคิดว่าด้วยความเคารพต่อท่านสมาชิกรัฐสภาทุกท่านนะคะแล้วก็ด้วยความเคารพว่าทุกท่านที่ทำหน้าที่ในที่นี้มีเจตนาดีต่อชาติบ้านเมือง ดิฉันไม่เคลือบแคลงสงสัยในเจตนาอันดีของท่านนะคะแล้วก็เช่นเดียวกันก็หวังว่า เจตนาอันดีในการที่จะทำเพื่อสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นคุณค่าที่มันเอื้อประโยชน์ต่อประชาชนโดยรวมทั้งหมด เป็นคุณค่าที่เคารพต่อศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ของผู้คนในแผ่นดินนี้ จะได้รับการเคารพ และไม่ถูกกล่าวหาใส่ร้าย โดย ดิฉันก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะคะแต่ดิฉันคิดว่า มันเป็นความ คือในดินแดนในประเทศที่ดิฉันเกิดมาเนี่ยก็เกินกว่าครึ่งศตวรรษนะคะอาจจะยังเยาว์วัยกว่าท่านมากนัก แต่ก็ไม่ได้เยาว์วัยเกินไปกว่าที่จะไม่รู้สึกเจ็บปวดเวลาที่ถูกด่าว่า มีเจตนาอำพรางต่อการชังในแผ่นดิน เกิดในผืนแผ่นดินนี้ดิฉันภาคภูมิใจในการเกิดเป็นพลเมืองของแผ่นดินนี้ ดิฉันภาคภูมิใจมาตลอดโดยเฉพาะในช่วงวัยที่ยังอาจจะ 20-30 ปีที่แล้วดิฉันเคยภาคภูมิใจมาตลอดว่าแผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินที่มีเสรีภาพ ดิฉันไม่เคยรู้สึกเลยว่าอยู่ในดินแดน ที่ถูกทำให้รู้สึกว่าไม่มีสิทธิเสรีภาพ เพราะฉะนั้นดิฉันเลยไม่เคยสนใจคำว่าสิทธิเสรีภาพในอดีตเพราะไม่ได้รู้สึกว่าสิทธิเสรีภาพกำลังถูกลิดรอน ความรู้สึกของการถูกลิดรอนเสรีภาพมันเกิดขึ้นมาในช่วงระยะ 14-15 ปีที่ผ่านมานี้เอง แม้ว่าในช่วงของ เหตุการณ์ความรุนแรงในปี 2535 นะคะดิฉันก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ร่วมต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยขับไล่เผด็จการหรือการพยายามจะสืบทอดอำนาจเผด็จการในช่วงเวลานั้น มันจึงเจ็บปวดนะคะแล้วก็ดิฉันคิดว่าคนอย่าง อาจารย์จรซึ่งเป็นคนหนึ่งซึ่งรักในแผ่นดินไทย ภูมิใจแล้วก็ภาคภูมิใจในการที่ทำหน้าที่ไม่ว่าจะทั้งในรัฐสภาที่อาจารย์จรเคยทำหน้าที่แล้วก็ทำหน้าที่ทางสังคม มันเป็นเรื่องเจ็บปวดคนหนุ่มอย่างคุณยิ่งชีพ ซึ่งมีทางเลือกในอนาคตมากมายแต่คุณยิ่งชีพก็เลือกที่จะมาทำหน้าที่ทำงาน ในสิ่งที่ ถ้าพูดถึงเงินเดือนตอบแทนดิฉันไม่คิดว่าถ้าไอลอจะเปิดเผยเงินเดือนของพนักงานเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลแต่ว่าท่านก็จะได้ทราบเลยนะคะว่าพวกเขาร่ำรวยเพียงใด มันเป็นเรื่องเจ็บปวดนะคะการถูกกล่าวหาแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะดิฉันยังหวังว่า เมื่อพวกเราเชื่อในเจตนารมณ์อันดีของทุกท่าน สิ่งเหล่านั้นเราก็จะได้รับกลับมาเช่นเดียวกัน ดิฉันไม่รู้ว่าการกล่าวแบบนี้มันหมายถึงการคุกคามหรือเปล่า ถ้ามันเป็นการคุกคามดิฉันก็แปลกใจว่า พวกเรามีอำนาจหรือมีพลังอะไรในการที่จะทำให้ท่านรู้สึกถูกคุกคาม ประสบการณ์ของการคุกคามของการถูกคุกคามที่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นในสมัยที่ มีกองทัพออกมาทำการรัฐประหาร นั่นคือการคุกคามอย่างแท้จริงการคุกคามบีบบังคับให้ต้องลงประชามติภายใต้ภาวะที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนั่นคือภาวะที่ถูกคุกคามอย่างแท้จริง ประการสุดท้ายที่อยากจะขอเรียนนะคะ เป็นเรื่องที่ดิฉันรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง สำหรับเหตุการณ์ ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นที่บริเวณหน้ารัฐสภาในวันนี้ ดิฉันเสียใจเพราะว่า ประชาชนจำนวนไม่น้อยหลายคนในนั้น เป็นบุคคลที่ร่วมในการลงชื่อ แล้วก็วันนี้เขาตั้งใจมาที่รัฐสภาแห่งนี้เพื่อมาติดตามรับฟังอยากรู้ว่าสิ่งที่เขาร่วมผลักดันร่วมนำเสนอ จะได้รับการตอบสนองจะได้รับการได้ยินอย่างไร แต่สิ่งที่เขาได้รับ คือมันคงมีข้อเท็จจริงอีกบางประการหลายประการความรุนแรงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดิฉันไม่อยากสรุปหรือด่วนสรุปว่าเป็นความผิดของใคร แต่ว่ามีผู้บาดเจ็บ มีความเสียหายที่เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ดิฉันก็หวังว่ามันจะมีกระบวนการ ตรวจสอบ สืบสวนหาข้อเท็จจริง คนที่บาดเจ็บปลอกกระสุนที่พบ ในเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรอะไรเป็นสาเหตุเพราะว่าพวกเราเองก็ไม่สนับสนุนต่อความรุนแรงใดๆก็ตาม แต่ว่าดิฉันเสียใจค่ะเสียใจที่ประชาชนซึ่งมาด้วยมือเปล่า แล้วก็ต้องการที่จะมาติดตามสิ่งที่เป็นความฝันความปรารถนาของเขา กลับเจอกับความรุนแรงในวันนี้ แล้วก็ รัฐสภาแห่งนี้ ดิฉันก็ยังหวังว่ารัฐสภาแห่งนี้จะเป็นที่ทางที่ประชาชนจะยังหวังพึ่งได้ ในท้ายที่สุด ต้องขอขอบคุณนะคะท่านประธานสภา ท่านชวนหลีกภัยรวมไปถึง ข้าราชการของรัฐสภาแห่งนี้ พวกเราทราบดีว่า ทางรัฐสภาหรือทางเจ้าหน้าที่ของรัฐสภาเองได้ทำหน้าที่ทำงานอย่างแข็งขัน ในการที่จะตรวจสอบเอกสารช่วยดำเนินการเพื่อจะทำให้การนำวาระนำญัตติร่างของประชาชนสามารถเข้ามาสู่ในสภาแห่งนี้ ดิฉันหวังว่า ความตั้งใจดี ความปรารถนาดีและการทำหน้าที่อย่างสง่างามของท่านประธานสภาและเจ้าหน้าที่รัฐสภาทุกท่าน จะได้รับการ รับรู้ และได้รับการให้ความสำคัญจากเพื่อนสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ ผมก็ เรียนคุณ ธีรนุชนะครับว่าก็ เสียดายที่มันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น <coughs> เมื่อครู่นี้ผมลงไปก็เลยไปเยี่ยม เจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะครับทั้งที่ท่าเรือแล้วก็บริเวณหน้าสภา แล้วก็ ไปเยี่ยมชาวบ้านที่อยู่ในเส้นทางนั้นด้วย แล้วก็สักครู่นี้ผมก็ให้นายแพทย์สุกิจคณะทำงานนั้นไปเยี่ยม คนเจ็บคนบาดเจ็บที่โรงพยาบาลนะครับไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนให้ไปเยี่ยมด้วย ก็ไม่มีใครอยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับ ถ้า ท่านจร คณะจำได้วันที่มาพบผมนะครับ ถามถึงขั้นว่ามีผู้มาชุมนุมไหม จะมากี่คนจะเข้ามาในนี้ไหมท่านจรบอกว่าไม่มีวันนั้นนะครับขอเรียนพวกเราพยายามป้องกันกันเต็มที่แต่ว่าอุบัติเหตุย่อมเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ ไปพบเจ้าที่ก็ขอบคุณเจ้าที่เขา ก็มีบาดเจ็บบ้าง ถามว่าเพราะอะไรก็ ดึงกันไปดึงกันมา ส่วนมีการปาระหว่างกลุ่มเนี่ยก็อาจจะเป็นผลหนึ่งที่ทำให้เกิด การชุมนุม ทีนี้ก็พบชาวบ้านที่เขาจำเป็นต้องเข้าออกตรงบริเวณปิดล้อมนะครับก็ ชาวบ้านก็เข้ามาบอกเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ก็ดูแลให้เรียบร้อย ก็ผมขอขอบคุณพวกเราที่เป็นห่วงนะครับแต่ที่ขออนุญาตเรียนว่ามันเป็นภารกิจที่ ถึงเราจะปิดประชุมในตอนนั้นเนี่ยเราก็ไปช่วยอะไรไม่ได้ อย่างนี้ก็คือคนที่เป็นหมอช่วยคนที่เจ็บได้หน่อยเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดของเราก็คือวุฒิภาวะความรับผิดชอบในหน้าที่ของเรา ต้องทำให้เสร็จอย่าให้อุปสรรค อย่าให้ปัญหาบางเรื่องมาเป็นอุปสรรคในการทำงาน ผมต้องขอขอบพระคุณ เพื่อนๆนะที่ อยู่แล้วก็ไม่ได้บอกว่าคนที่ไม่อยู่เป็นปัญหาเพราะว่าบางท่านก็หวั่นตั้งแต่ตอนแรกแล้วพวกเราไม่รู้หรอกครับว่าเขาหวั่นถึงขนาดว่าจะต้องไม่มีการประชุมค่ำนะ ลงมติตอนค่ำไม่ได้กลัวบังเอิญท่านเหล่านั้นเนี่ยมีประสบการณ์ เคยโดน ใครก็ถูกคุกคามด้วยคำพูดและรถถูกอะไรเนี่ยเล็กน้อย หรือบางคนก็มากจะทำให้เกิดความ เป็นห่วง เราถามท่านสุทินนะครับวันนั้นเราถึงบอกเราก็ลืมนึกไปนะบังเอิญเราพวกเรานี่ไม่กลัวบังเอิญพวกเรานี่อยู่กับปัญหานี้มาตลอดชีวิต <laughs> เราก็ไม่กลัววันนั้นก็คุยกันว่าเราก็เห็นใจเขานะเพราะว่าบางท่านเนี่ยท่านเป็นผู้ใหญ่ บางทีท่านก็พูดเลยนะครับว่าท่านบอกว่าท่านอายุมากแล้วผมบอกไม่มีมากกว่าผมหรอก <laughs> ผมก็บอกเป็นตรงอย่างนั้นแต่ว่าบังเอิญเราอยู่กับปัญหาเหล่านี้เราก็เฉยๆนะครับก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าอย่าประมาทแต่อย่าถึงขั้นไปเอากำลังอะไรมาอยู่ในนี้เลยแต่เมื่อตอนเย็นตอนค่ำเนี่ย ไม่สามารถที่สกัดไว้ได้เจ้าหน้าที่ก็ขออนุญาตมากั้นไว้เพื่อความปลอดภัยของสภาผมก็ต้องขอบคุณทุกฝ่ายนะครับ ไม่ไปตำหนิใครทั้งสิ้นและรู้ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนผู้มาชุมนุมผมเชื่อส่วนใหญ่เขาก็หวังดีครับ และผมเชื่อส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่คนมีปัญหาอาจจะมีบางคนที่คึกคะนองหรือด้วยอะไรก็ตามก็เลยทำให้ สิ่งที่ไม่ควรจะเกิดก็เกิดขึ้นมาก็พวกเราก็ห่วงใยทุกคนครับก็เรียนเจ้าของกฎหมายด้วยว่าเราก็ห่วงใยกันทุกคน โดย